บางครั้งเหมือนเขารับรู้เนาะว่าเหมือนมีกลิ่นแปลกๆว่าเราไปแอบไปแอบอะไรกับกับคนของอาจารย์คนนี้ไหมก็คือเพื่อนคนเนี้ย
ค่ะ
อะไรอย่างนี้แล้วอาจารย์เขาพูดประมาณเชิงแนมแนมเหน็บเหน็บหน่อยว่าเออเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเข้าคณะเลยเนาะ
Club Friday เพื่อนไม่จริง
ได้ไปเจอกับเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเพื่อนคนนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็คืออยู่ป.ตรีด้วยกันเหมือนกันแต่ว่าอยู่คนละสาขาครับแต่สุดท้ายมาอยู่ป.โทมาอยู่ห้องเดียวกันแล้วก็ต่อป.โทเหมือนกันด้วย
ค่ะ อืม
เอ่อทีนี้เนี่ยบีก็ได้แบบรู้จักกับเขาเริ่มสนิทมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ก็เหมือนมันมันมีมันมีจุด spark นิดนึงคือเหมือนทำงานร่วมกันแล้วก็สนิทกันบ่อยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ไม่รู้บีคิดเองหรือเปล่าแต่คือเอ่อก็รู้สึกประทับใจในตัวเขา
เรา เรา spark แล้วเขา spark กับเราหรือเปล่า?
เขาเหมือน
อุ๊ย นิ่งคิดนาน
เคย
<chuckles>
นิ่งคิดนาน
เขาเขาเหมือนเคยเขาต้องนึกก่อนว่าเขาเขาเขาเหมือนเคยเอ่อเหมือนจะกอดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อาจจะคิดว่าเป็นเป็นเพื่อนเขามองเราเป็นเพื่อนอันนี้อันนี้บีอย่างนั้นนะครับในในในตอนนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่ได้แบบว่าชอบมากถึงขนาดแบบอะไรอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจนถึงตอนเนี้ยมันถึงขั้นไปถึงว่าเราอยากจะแบบว่าทำการบ้านให้เขาเหมือนไปเสนอเสนอตัวเลยว่าเออการบ้านเธอเสร็จยังส่งมาให้ฉันทำได้นะฉันทำได้
อือฮึ อืม
อืม
เนี่ยเดี๋ยวฉันทำให้
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็ทำให้เลยแบบตั้งใจแล้วก็ให้เขาส่งอย่างเดียวการบ้านรวมถึงข้อสอบด้วยครับ
เฮ้ย
อืม
จ่ายตังค่าเทอมเท่ากัน เดี๋ยวเขาไม่ได้ความรู้นะลูก บีไปช่วยเขาทำการบ้าน
คือคือเรา
เออ
<chuckles> เขาไม่ได้ความรู้นะ
ค่ะ
เราก็เหมือนคือเขาว่าเขาไม่ค่อยอันนี้ต้องบอกว่าเขาไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่
ไม่ค่อยตั้งใจเรียนเปล่า?
อ่า feel feel เหมือนเหมือน feel เหมือน feel นั้นว่าไม่ค่อยตั้งใจเรียนด้วย
คือคือมันต่างกันนะคะเขา เขาไม่เก่งอะ อย่างหนึ่ง แต่เขาไม่ค่อยตั้งใจเรียนมันอย่างหนึ่ง
ค่ะ อืม
เหมือนงานเขาคงคงยุ่งด้วยครับก็เลยแบบมีอาจารย์ทวงงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็
อืม
แหม เข้าข้างจริง
ไปทวงเขา
ๆ เลยนะ <chuckles>
เออๆ ๆ
เออเอางานไหมฉันทำไหมฉันทำได้นะฉันเสร็จแล้วอะไรอย่างนี้
อาๆค่ะ
อาๆ ฉันอยากเป็นผู้ให้
ก็
ค่ะ
โอเค
ใช่ครับ
จ้ะ
ก็ทีนี้เขาก็มีเหมือนมี something กับอาจารย์คนหนึ่งเป็นเป็นเป็นอาจารย์เป็นอาจารย์ในมหาลัยนี่แหละครับแต่ว่าไม่ใช่อาจารย์ผมนะแต่เป็นอาจารย์ในมหาลัยก็
อืม
อาจารย์คนนั้นก็สนิทกับผมด้วยคือมันทำใจลำบากมากแล้วคือผมรู้แค่รู้สึกว่าบางครั้งเหมือนเขารับรู้นะว่าเหมือนมีกลิ่นแปลกๆว่าเราไปแอบไปแอบอะไรกับกับคนของอาจารย์คนนี้ไหมก็คือเพื่อนคนเนี้ย
ค่ะ
อะไรอย่างนี้แล้วอาจารย์เขาพูดประมาณเชิงแนมแนมเหน็บเหน็บหน่อยว่าเออเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเข้าคณะเลยเนาะคณะไม่มาไม่มาคณะเลยคือคณะก็จะมีเพื่อนที่ทำงานเนี่ยอยู่ในคณะด้วยครับ
ค่ะ
คนนี้แหละเขาทำงานที่คณะแล้วผมอะอยู่อีกอีกคณะหนึ่งคณะกัน
อืม ค่ะๆ
แล้วก็พอผมก็ไม่ตอนเย็นหลังจากผมเลิกงานผมก็จะกลับบ้านเลยโดยที่ไม่เข้าไปหาคณะนั้นเลย
ค่ะ
ซึ่งอาจารย์คนนี้ก็จะแซวเวลาเจอหน้ากันว่าเออเดี๋ยวนี้ไม่เข้ามาคณะนี้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยเธอแอบชอบใครที่ฝ่ายฉันหรือเปล่าเอออะไรอย่างเงี้ยคือคือคือเหมือนเขาจะเกินเกินเราก็เลยรู้สึกแปลกๆแล้วก็เลยรู้สึกอยากถอยห่างกับเพื่อนคนนั้น
อืม อ๋อ อืม
ถอยเพราะว่าเรากลัวเรากลัวหวั่นไหวอ่ะแล้วก็เลยถอยพอเราเริ่มถอยเพื่อนมันก็เลยไปปรึกษาเพื่อนของเราอีกทีนึงว่ามันเป็นอะไรอีบีเป็นอะไรทำไมมันถึงไม่คุยกับกูเลยทำไมถึงมันมันถึงไม่ตอบแชทกูเลยไม่มา
อืม
อืม
ไม่มาไม่มาคณะเลยเนี่ยมึงอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรใช่หรือเปล่าเราก็เราก็บอกเพื่อนของเราไปว่ามึงอย่าบอกมันนะมึงอย่าบอกมัน
ค่ะ ๆ อืม
มันก็จะเฉยเฉยไปบอกมันเออบอกบอกบอกไม่ว่าบีงานยุ่งอะไรอย่างเงี้ยบอกไปเลยว่างานยุ่งอะไรไปก็เลยทีนี้แต่ยังไงมันก็หนีไม่พ้นเนาะเพราะว่าต่ออาทิตย์เราต้องเจอหน้ากันเราเรียนปโทยังไงเราต้องเราเราต้องเจอหน้ากันอยู่แล้วเราหนีไม่พ้นหนีไม่พ้นจริงๆก็เลยอยากจะถามพี่อ้อพี่ฉอดว่าคือบีควรทำยังไงกับ
ค่ะ ๆ ค่ะ
<chuckles>
การนี้ครับคือ
บี บีต้องเรียนป.
ไม่
โทอีกนานไหมคะ?
อีกสองปีครับ
สอง ปีอืมค่ะ
อืมค่ะ คือพี่รู้สึกว่าถ้าบีจะหนีอะ บีจะหนีได้นานขนาดไหนเหรอ บีจะต้องหนีความรู้สึกตัวเองไปขนาดไหนอะ จนเรียนจบ ก็ยังบอกไม่ได้ หรือจะต้องหนีไปตลอดชีวิตเหรอ?
แล้วที่บีบอกว่า คิดว่าเขาน่าจะมีความสัมพันธ์อะไรกับอาจารย์ท่านนั้นเนี่ย อันนั้นคือเรารู้ได้ไงอะคะ?
เอออาจารย์คนนี้กับกับกับเพื่อนคนนี้คือไม่ไม่ได้ประกาศโจ่งแจ้งว่าคบกันแต่ว่าเขาก็คือคนละคนรอบๆตัวเขารวมถึงตัวบีเนี่ยก็รับรู้ได้ถึงว่าเออเขามีซัมติงกันเพราะว่าเขาอยู่คอนโดเดียวกันห้องเดียวกัน
อุ๊ย
เงี้ย
อ๋อ
โอเค
ไปไหนมาไหนด้วยกัน
โอเค
อย่างงั้นมัน มันค่อนข้างชัดเจนอะบี
<chuckles> ค่ะ
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดบังเอิญบีจะเข้าไปใกล้เขากว่าเนี้ย บีก็คือมือที่สามอะ ถ้าพูดตรงๆ ใช่เปล่าล่ะ เพราะว่า
ใช่ใช่
ต่อให้เขาไม่ได้ประกาศบอกโลก แต่การกระทำของเขามาเสียงดังตะโกนใส่ทุกคนว่าเขามีความสัมพันธ์น่ะ งั้นจะอยู่คอนโดห้องเดียวกันยังไงล่ะ ใช่ไหมคะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าบังเอิญว่าเราก็ยังต้องถอยออกมาแบบเนี้ย
ใช่
บีก็ต้องยอมรับความจริง เพราะไม่ว่าจะยังไง ต่อให้บีจะบอกชอบเขา หรือบีจะไม่ได้อะไรกับเขา ไม่มีผลอะไรทางเขาที่จะเปลี่ยนไปเลยอะ คือเขาก็อาจจะเป็นแค่ อ้าวเหรอ อ๋อ ๆ ๆ โอเค ๆ พอจะรู้แล้วแหละว่าทำไมบีถึงต้องดูห่างๆไป
หรือแม้แต่การที่บอกว่า เออ อาจารย์เขาเหมือนรู้นะ เขาถึงได้มีเหน็บแนมหรือมีอะไร พี่ว่าเป็นเรื่องปกติอะค่ะ ถ้าเกิดเขาเป็นแฟนกัน
อืม
การที่เขาจะรู้สึกว่า อา แกกำลังมายุ่งกับแฟนฉัน มันเป็นเรื่องปกติมากเลย
ค่ะ
พฤติกรรมเหล่านี้น่าจะเป็นเรื่องปกติ เพียงแต่ว่าบีแค่กำลังรู้สึกว่า อืม จะทำยังไงดี จะทำยังไงดี
ครับแต่ว่าปีก็ยัง
ถ้าถามว่าต้อง ต้องทำยังไงดีอะ
ครับ
ก็ต้องทำเฉย ๆ แหละ <chuckles> เอาจริง
ค่ะ
ๆ พี่ว่ามันทำ
ต้องใช้
มันทำอย่างอื่นไม่ได้
มันทำไม่ได้มันมันมันได้ที่สุดก็คือก็ต้องมันคือที่จริงก่อนโทรมาเพื่อนก็
ค่ะ
ก็มีการบอกเพื่อนเพื่อนเพื่อนสนิทนะครับก็มีการบอกว่าเพื่อนสนิทรู้นะครับเรื่องนี้เพื่อนสนิทก็บอกเออมึงก็ทำตัวเออแกก็ทำตัวเฉยๆไปเลยยังคือยังทำยังไงมันมากกว่านี้ไม่ได้แล้วคือจะหนีไปไหนล่ะในเมื่อยังต้องเจอกันทุก
อืมใช่ค่ะ
อืม
ยังต้องเจอกันอีก
ใช่ค่ะ หนีอะมันไม่ได้อยู่แล้ว
ต่ออะไร มันไม่พอมันหนีมันหนีไม่ได้มันจะลาออกเลยเรื่องแค่นี้อะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นคือ
ค่ะ เอออย่า ๆ
ก็ต้องอย่างเดียวคือยอมรับแล้วก็
ค่ะ
ไปต่อเพราะไม่งั้นมันจะเสียการเรียนเนาะอันนี้อันนี้คือเพื่อนก็แนะนำมาเราก็เราก็พยายามพยายามมากๆที่เอาพี่ชอตเอ่อบีพยายามมากๆที่จะที่จะที่จะไปต่อที่จะแบบว่าพยายามให้มันไม่เป็นอุปสรรคของการเรียนแล้วก็การทำงานด้วยคือคือบีต้องบอกบีทำงานที่มหาลัยด้วยครับก็ก็
ๆใช่ๆ เผชิญหน้าความจริงไปเลยบี พี่อ้อยว่า
อืม
ไม่งั้นน้องจะต้องหนีอะไรอย่างเงี้ยทั้งชีวิตแหละ คำว่าหนีทั้งชีวิตเนี่ยไม่ใช่แค่หนีคนนี้ด้วยนะ อนาคตออกไปทำงาน น้องอาจจะไปเจอใครก็ตามที่น้องถูกใจ แล้วพอถูกใจเสร็จปั๊บ ตายละ เขามีเจ้าของอยู่แล้ว ทำยังไงดีอะ ลาออกจากที่ทำงานเพื่อหนีเขาอีกเหรอ
อือฮึอือ
มันไม่ได้อะค่ะ ที่สุดแล้วโจทย์นี้ก็ต้องพยายามอยู่กับความจริงให้ได้ยังไง แบบที่กระทบใจเราน้อยที่สุด อืม เพราะวันนี้ไม่ว่าบีจะทำอะไรอะ พูดตรงๆนะ มันก็ไม่ได้มีผลดีอะไรกับใครหรือทำให้เรื่องมันเปลี่ยน ใช่ป่ะคะ แต่ถ้าสมมติว่าบีลุกขึ้นไปพูด อันนี้เรื่องจะเปลี่ยน แต่ไม่ได้เปลี่ยนไปในทางดีนะ มันจะเปลี่ยนไปทางการอึกอักอึกอักด้วยกันทุกฝ่าย
อือฮึ อือ
ใช่ป่ะคะ วันนี้เราก็เลยต้องทำให้เสมือนจะเฉยให้ได้มากที่สุด
ก็คือเลิกชอบไปเลยใช่ไหมครับ
ทำได้หรือเปล่าล่ะพี่ว่าเลิกชอบอะทำยาก
อือฮึ คือคือคำว่าเลิกชอบอะ บางทีมันสั่งไม่ได้ค่ะบี แต่แค่ยอมรับความจริงให้ได้ก่อนว่า
ค่ะ
คนที่เราชอบอะเขามีเจ้าของแล้ว
เออ
และถ้าคนมีเจ้าของแล้ว
ค่ะ
เราไม่ควรยุ่ง
บีลองคิดถึงใจเขาใจเรา ถ้าบังเอิญมีเพื่อนคนหนึ่ง อยู่ๆก็มาแบบพยายามจะหนีเรา อึกอักอึกอักกับเราอะ เขาคงคงงงว่า เดี๋ยวแกแกเป็นอะไรอะ
งง
แกเป็นอะไร แกโกรธอะไรฉันหรือเปล่า อย่างเงี้ย กับการถ้าเกิดว่าเพื่อนบีบอกว่า บีอย่าเพิ่งเข้ามาใกล้มาก แกเดี๋ยวฉันหวั่นไหวนะ อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าความชัดเจนมันยังแบบ
ก็ไปเลย
เฮ้ย เอาเหรอ เออ มันจะได้ทำตัวถูกสักหนึ่งคนน่ะ ไม่อย่างนั้นตอนเนี้ย ยิ่งอธิบาย ยิ่งหาคำอธิบายไม่ได้ เพราะบีก็ไม่ยอมรับความจริงว่าตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร แล้วบอกว่าผมหลบตาดีกว่าครับ พอหลบตาปั๊บ คือบีวันนี้เราไม่ใช่แค่เอากระดาษปิดตา แล้วก็บอกว่าโลกใบนี้ไม่รู้หรอกว่าฉันชอบคนนี้อ่ะ มัน มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
พี่ถึงได้ถามไงว่าบีหลบทำไม <chuckles>
เออ ค่ะ
เนี่ยใช่ไหมคะ คือหลบแล้วคิดว่า อ๋อ การหลบตาจะทำให้แปลว่าฉันไม่รักแก เงี้ยเหรอ
ฉันเลิกชอบแล้ว อย่างนี้เหรอมันไม่ใช่อ่ะอืม
เออไม่ไม่ใช่ มันยิ่งกลายเป็นการที่ทำให้คนเขาสังเกตมากกว่าว่า เรายิ่งผิดปกติกับคนคนนี้
ค่ะ แค่ความผิดปกตินั้นเขาไม่รู้จริงๆว่าเกิดจากอะไร เช่น เขาทำอะไรให้โกรธเปล่า ทำไมดูเหมือนไม่อยากคุย เฮ้ย มีอะไรก็บอกกันตรงๆดิ เนี่ยมันก็เลยจะกลายไปอีกข้างหนึ่ง เออ เท่านั้นเอง ถ้าน้องผมวางตัวไม่ถูก เพราะบางที เพราะการวางตัวไม่ถูก เพราะน้องกำลังทำหลายวัตถุประสงค์ หนึ่ง กำลังพยายามบอกกับตัวเองว่าอย่าไปชอบเลยเขามีคนของเขาแล้ว
อืม
กับสองคือต้องพยายามปกปิด คือน้องแบกภาระเยอะไปอ่ะ เพราะนั้นก็แสดงอะไรออกมา
มันเลยเลิ่กลั่ก
ใช่ แสดงออกมาสักอันหนึ่งก็แล้วกันว่า เฮ้ย
ค่ะ
อย่ามาเข้าใกล้มาก เธอเดี๋ยวฉันคิดอะไรมากไปมันจะไม่ดีนะ
ตกไปเลยเดียว
เออ
หรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็คือตั้งสติก่อนเนาะ
ค่ะ
ตั้งสติให้ดี ๆ ว่า โอเค อย่างที่บอกค่ะ เราจะ ล ชอบเขา แต่ชอบเขาอยู่ในที่ของเรา เพราะเราเข้าใจแล้วว่าเขามีเจ้าของ
ค่ะ
ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ปุ๊บ เราจะสามารถเดินไปเจอกับเขาได้โดยที่บอกว่าไม่ได้ต้องเลิ่กลั่ก ไม่ได้ต้องบอกตัวเองว่าฉันไม่ชอบ
อืม
แต่รู้นะว่ามีเจ้าของแล้ว เพราะฉะนั้นฉันไม่ยุ่ง อะไรอย่างเงี้ย พี่ว่าความเข้าใจมันจะช่วยทำให้บีแข็งแรงขึ้นในเวลาที่อยู่ตรงนั้น ไม่เลิ่กลั่กอะ อย่างน้อยก็ไม่เลิ่กลั่กว่า ไงดี ไงดี เฮ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว เขาจะรู้ โอเค ฉันน่ะชอบแกแหละ แต่ฉันจะต้องไม่ทำอะไรให้แกรู้
อืม
เพราะว่าแกมีแฟนแล้ว อย่างเงี้ย
อืม ดู Club Friday จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday. เพื่อนไม่จริง